โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
28 พฤศจิกากาเบอร์หนึ่ง เป็นที่พึ่งที่พิงที่รับใช้ เลือกสหภาพสุรินทรานนท์อย่างมั่นใจ เป็นนายกรับใช้ชาวตำบลละเวีย
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
กราบเรียนมาอย่างพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลละเวียที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้โปรดเลือกนายสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละเวียของเราเช่นเดิมนะครับอดีตนายกอบต.ละเวีย2สมัยเข้าใจงานรู้หน้าที่สร้างสรรค์ผลงานและพัฒนาตำบลละเวียของเรามามากมายผลงานการันตีมีความรับผิดชอบสูงพี่น้องมั่นใจได้เลือกสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่ง สหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบต.ละเวียพึ่งพาอาศัยได้จริงใจพัฒนาอาสารับใช้สารงานต่อก่องานใหม่ด้วยหัวใจนักพัฒนากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนตำบลละเวียมีความรู้มีประสบการณ์มีอุดมการณ์บริหารงานเป็นตอกย้ำความมั่นใจได้เลยว่าพี่น้องจะได้นายกที่ดีมีคุณภาพมาบริหารงานอย่างแน่นอนครับอย่าลืมอย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวตำบลละเวียทุกท่านพร้อมใจกันเลือกเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกนายสหภาพสุรินทรานนท์เบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละเวียบ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
28 พฤศจิกากาเบอร์หนึ่ง เป็นที่พึ่งที่พิงที่รับใช้ เลือกสหภาพสุรินทรานนท์อย่างมั่นใจ เป็นนายกรับใช้ชาวตำบลละเวีย
ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ มีแฮงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา
กราบเรียนมาอย่างพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลละเวียที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้โปรดเลือกนายสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละเวียของเราเช่นเดิมนะครับอดีตนายกอบต.ละเวีย2สมัยเข้าใจงานรู้หน้าที่สร้างสรรค์ผลงานและพัฒนาตำบลละเวียของเรามามากมายผลงานการันตีมีความรับผิดชอบสูงพี่น้องมั่นใจได้เลือกสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่ง สหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบต.ละเวียพึ่งพาอาศัยได้จริงใจพัฒนาอาสารับใช้สารงานต่อก่องานใหม่ด้วยหัวใจนักพัฒนากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนตำบลละเวียมีความรู้มีประสบการณ์มีอุดมการณ์บริหารงานเป็นตอกย้ำความมั่นใจได้เลยว่าพี่น้องจะได้นายกที่ดีมีคุณภาพมาบริหารงานอย่างแน่นอนครับอย่าลืมอย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวตำบลละเวียทุกท่านพร้อมใจกันเลือกเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกนายสหภาพสุรินทรานนท์เบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งสหภาพสุรินทรานนท์หรือมาม่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละเวียบ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน